ใช่ขอบคุณมากครับ
อันนี้199 บาทใกล้หมดแล้วนะคะ อันนี้เปิดไม่ได้แล้วนะคะถ้าอันนี้หมดสครับตัวสครับหน้า199 บาทเปิดไม่ได้แล้วนะคะ
นี่นะ
สครับตัวสครับหน้าเปิดไม่ได้แล้วนะคะถ้าหมดนะคะ ของฝากจากสิงคโปร์จริงๆมันไม่ได้มีแค่อุ๊ยจริงๆมันไม่ได้มีแค่กระเป๋านะคะทุกคนของฝากจากสิงคโปร์อ่ะ ทุกคนดูพี่เขาซื้อมาสิ
แหวนซื้อแหวนมาให้ด้วย
<laughs> สครับตัวสครับหน้าใกล้หมดแล้วนะคะมีแค่นี้นะคะตัวกับหน้า ตัวสครับหน้า199อ่ะถ้าใครอยากได้199เซตนี้นะคะอันเนี้ย199นะคะสบู่ใช้กับผิวหน้าค่ะสบู่นี้หน้าใสหอมเลย สบู่เนี่ยโอใส่สารสกัดที่แบบโหหน้าใสลดสิวเลย พวกลิปแล้วก็พวกสินค้าอื่นๆนะคะ จะมีลิป สครับตัวสครับหน้าสครับคู่ AHA สครับโอ้ย คู่อีกเยอะเลยค่ะทุกคน
ครับถึงแล้วนะคะหอมละมุนมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำจุดด่างดำน้ำเหลืองไม่ดีขาลายใช้สครับตัวไหนดีคะ มีพี่คนหนึ่งที่เคยมารีวิวจำได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาเป็นมาตั้ง30-40 ปีอะ
อ๋อ30 กว่าปีนะน้ำเหลืองไม่ดีแล้วพี่เขาหายนะคะ
เขาร้องไห้เลยเขาบอกว่าเขาร้องไห้เลย
น้ำนมอาทิตย์หน้าเลยค่ะน้ำนมเตรียมแย่งกันได้เลย อันนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ อันนี้199 บาทยังคงอยู่ราคานี้199ได้อยู่
อะไรที่โตกว่าก้ามอีก
โห
ใส่แว่นให้ดูหน่อยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่แว่นให้ดู
พรุ่งนี้ใส่ให้ค่ะ
โชว์ให้ดูนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้โชว์แว่นเลย ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใกล้หมดแล้วนะคะ สครับตัวสครับหน้าใกล้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวหมดอ่ะถ้าตะกร้าไหนหมดก่อนก็คือตะกร้านั้นก็จะหมดแล้วก็ไม่เปิดแล้วนะคะแล้วก็เราก็เจอกันอีกทีนึงวันที่18กลางคืนพี่นิดอยู่ได้ให้พี่นิดเปิดตะกร้าให้นะคะ18กลางคืน พี่หนุ่มกดตะกร้าไหนคะ
อะไรนะ
พี่หนุ่มกดตะกร้าไหน
56
ตะกร้า6มีอยู่3ตะกร้าค่ะ <laughs> เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
อืม
โอ้น่าจะได้ลงไลฟ์เที่ยงคืนแน่เลยอะทุกคน
ใช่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 
หมด3ตะกร้านี้ไม่เติมแล้วนะคะ ถ้าหมด3ตะกร้านี้ก็คือหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นิดต้อง พรุ่งนี้พี่นิดขึ้นกรุงเทพนะคะ พี่นิดจะได้ไม่ตื่นเช้า พี่นิดอย่าลืมเตรียมชุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็พาสปอร์ตนะจ๊ะ มีอยู่3ตะกร้าค่ะ ถ้าหมด3ตะกร้านี้แล้วก็คือ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ วันนี้มาไลฟ์เล่นๆค่ะ มาออเดิร์ฟเฉยๆนะคะ มาลองดูว่าการปรับราคาวันแรกเป็นยังไง โอเค ใกล้หมดแล้วนะคะ ตะกร้า2กระปุกก็ใกล้หมดแล้วนะคะทุกคน 2กระปุกวันนี้แถมสบู่ให้2ก้อนนะคะ ตะกร้า2นะคะ ตะกร้า2 2กระปุก แล้วก็แถมสบู่2ก้อน สครับผิวได้ทุกวันค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันแทนการใช้สบู่เลยค่ะ วันนี้2ก้อน แถมสบู่2ก้อนนะคะ
กราฟสกินเข้ามาไหร่คะ
โอ้การสกินอีกนานเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ น่ารักจัง
ตอนนี้มีแต่ผลิตภัณฑ์งามพริ้ง
โหขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ทุกวัน ขัดทุกวันนะคะ ตัวนี้ใช้ง่ายนะคะทุกคน บางคนอาจจะมีความเชื่อที่แบบใช้สครับเสร็จแล้วก็ไปใช้สบู่ใช่ไหม ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ สบู่เป็นสารชำระล้างใช่ไหม ตัวนี้ก็ชำระล้างได้เหมือนกัน แต่จะดีกว่าสบู่ตรงที่ว่าสามารถผลัดเซลล์ผิวได้แบบอ่อนโยน แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งด้วยนะคะ คือการใช้สบู่เนี่ยจะทำให้ผิวแห้ง เพราะว่าสบู่เนี่ยมันจะมีสารลด การตึงผิว การตึงของผิวนะคะ ทีนี้สบู่เวลาถูไปที่ผิวเนี่ยสบู่จะมีการรวมตัวเป็นก้อน เพื่อจับตัวกับคราบสิ่งสกปรก สบู่กับคราบสิ่งสกปรกพอมันจับตัวรวมกันใช่ไหมคะ พอเราราดน้ำลงไป กับเนี่ยสบู่จับตัวเป็นก้อนกับคราบสิ่งสกปรก แล้วก็ไขมันบนชั้นผิวมันจะรวมตัวกันอยู่บนนี้ เวลาเราถูไปเนี่ย ก็จะมีสบู่ แล้วก็คราบสิ่งสกปรก แล้วก็ไขมันบนชั้นผิวน้ำมันอะรวมตัวกัน เสร็จปุ๊บพอเราล้างออก น้ำมันบนชั้นผิวก็จะหลุดไปพร้อมกับ สบู่นะคะ พอน้ำมันบนชั้นผิวหลุดไปพร้อมกับสบู่ ผิวก็แห้ง นะ ขาลายตัวนี้ได้เลยค่ะ ขาลายลดรอยแดงรอยดำนะคะ รอยแดงรอยดำจากยุงกัด หรือคนที่เป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้ได้เลย คนท้องตัวนี้ใช้ได้ค่ะ คอดำรักแร้ดำนะคะ ผิวไม่เรียบผิวไม่เนียนต้องการสีผิวที่สม่ำเสมอ นะคะ ขัดตัวนี้ได้เลยนะคะที่สำคัญตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะย้ำเลยว่าสามารถใช้ได้ทุกวันแทนการใช้สบู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอนางเอกมาก่อนรอน้ำนมมาก่อนนะคะโอบอกเลยว่าต้องกดกันให้ทันนะคะตัวนี้คือลูกค้าถามหากันเยอะมาก ขนคุดเพื่อนโอใช้แล้วหายนะคะเพราะว่าขนคุดมันจะคุดอยู่ในรูขุมขนใช่ไหมมันจะคุดอยู่ใต้ผิวหนังนะคะซึ่งตัวนี้เวลาเราสครับผิวไป มันจะทำให้ผิวหนังมันจะทำให้ รูขุมขนของเราไม่อุดตันนะคะแล้วมันก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนโอหายนะคะ เพื่อนโอหายนะคะเพื่อนโอเป็นขนคุดตรงขาสครับไว้นานไหมไม่ค่ะสครับแล้วล้างออกได้เลยนะคะวันนี้มีโปรแถมสบู่ให้นะคะซื้อ2ก้อนแถมสบู่ให้เลย2ก้อนนะคะสครับสัปดาห์ใช้ทุกวันเลยค่ะ ใช้ทุกวันแทนการใช้สบู่ได้เลยค่ะ เจลสีม่วงที่แถมไปทาเช้าเย็นได้เลยค่ะ อ่ะมาขายของมั่ง
ได้เลยครับผม ขายว่ายังไงครับ
อ่ะตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะเดี๋ยว ให้พี่หนุ่มขายไหมโอเคไหม ดูซิว่าพี่หนุ่มจะขายหมดไหมนะคะ น้ำนมช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งทำงานอยู่กลางแจ้งทุกคนโอจะให้ดูแว่นพี่หนุ่ม เดี๋ยวทุกคนดูแว่นพี่หนุ่ม
แว่นที่พี่ใส่
แว่นที่พี่หนุ่มใส่อยู่ตลอดใส่อยู่ประจำ
ประจำแหละ สีชาสีใสๆอ่ะ
อ่ะ ดูหลังแว่น
จานแว่นให้ดู เพิ่งเจอเคล็ดลับวันนี้นะ
คือพี่หนุ่มเวลาเขาใส่แว่นใช่ไหม
ถ้าเป็นอันเนี้ยจะชอบร่วงจากดั้ง
มันจะชอบร่วงจากดั้งร่วงจากดั้ง
เนื่องจากเมื่อวานอ่ะไปคลองถมมา
มั ดด้วยตัวนี้เลย
แล้วไปนั่งที่พื้นเลือกของอ่ะ แล้วตอนที่เขาถ่ายไปลง Facebook กันอ่ะ แว่นมันตกแว่นมันตก พี่รู้สึกมันเสียบุคลิกพี่เลยใช้หนังยาง <laughs> สรุปหายเลย
มันช่วยอะไรคะผลัดเซลล์ผิวค่ะ ผลัดเซลล์ผิวค่ะตัวนี้นะคะใครที่ผิวไหม้คล้ำดำจากแดดนะคะ ไม่เห็นค่ะมันแบบ อยู่ตรงนี้ เซรั่มที่แถมไปทาตัวได้เลยค่ะอ่ะ
นี่นะครับสครับนะครับ
สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ อ่ะสครับตัวสครับหน้าใกล้หมดแล้วนะ นั่งโซฟาอันเนี้ยเอาจริงๆโอจะบอกน้องจะบอกว่านั่งโซฟาอันเนี้ยปวดหลัง
นี่ มันไม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอาหมอนมาให้เอาหมอนเนี่ยต้องเอากั้นตรงนี้ต้องวางตรงนี้ค่ะ
ปวดตรงนี้
เพราะตัวมันเอียง
อ๋อ
อันนี้น้องถือไว้ก่อนพี่เอาหมอนให้น้องเอาหมอนเนี่ยรองหลังเลยเดี๋ยวหาหมอนมารอง
งั้นเอาผ้าอันนี้ปิดอันนี้ ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ไปไว้ข้างหลัง
นี่ กอดท่า ไหน
นี่ไงอันนี้ไว้ข้างหลังไง
เราไม่นำพา
เขาบอกว่าใส่ใจมาก
ฮะ
ใส่ใจ
พอได้ไหม
พอได้อยู่ โอ้โห
มาแล้วนะจ๊ะอย่างนี้นะครับ ลองดูที่กล้ามฟีบไปไหล
ว่าแต่พอกินข้าวมันก็พองนะ
พอง มันพองเหรอ
ใช่
มันฟูอะเนาะ อ่ะขายของก่อน
เขาขำ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ อ่านไม่เห็นหรอกเราพากันนั่งไกลเหลือเกินและสายตาทั้งคู่
พี่พูด อ๋อเนี่ยทำไมอ่ะ ของพี่นี่ไม่ต้องสีบเลยคือ
เซรั่มม่วงโหจะขายไหมสวยจังชอบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นั่งดูน่ารัก ทำไมสวยจัง น้องสวยเหรอ <laughs> เขาชอบว่าน้องอะหน้าผาก
ใครว่า
มีคนว่า
ไม่หรอกค่ะมันเขาเรียกว่าหน้าผากรับทรัพย์
หวานให้เขาดู
ครับ
หล่อนะน่ะ
เห็นหน้าตัวนิดนึง โอ้
หล่อนะน่ะจะว่าไป ใครเห็นน่ะใครเห็นเป็นต้องชมใครเห็นเป็นต้องหลงรักเลยนะน่ะ
ไม่มีใครชมสักคนเลยตั้งแต่เดินกับน้องเนี่ยเหมือนเงาเลย
โดนตกจนได้ ใกล้หมดแล้วนะคะถ้าหมด3ตะกร้านี้แล้วเดี๋ยวลงไลฟ์แล้ววันนี้มาเล่นๆค่ะ มาเล่นๆมาเซิร์ฟดูเฉยๆ พี่หนุ่มยิ่งดูยิ่งหล่อ
ขอบคุณมากของคนนั้นแถมของไปเลย
คู่เขาเรายิ้ม
ถ้าเขาจะชมขนาดนั้นแถมสบู่ไปสี่ก้อน
เซรั่มเซรั่มเซรั่มที่แถมไปใช่ไหมคะหรือว่าตัวไหน ขอเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้วได้เลยค่ะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเนาะเดี๋ยวตอนเอาตะกร้าออกเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะทุกคนจงช่วยกันกดนะคะตอนนี้3ตะกร้าถ้า3ตะกร้านี้หมดแล้วปุ๊บ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเลยนะคะ เซรั่มม่วงอยากได้เป็นขวดโอ้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อย่าลืม ขอบใจ ฟ้าและดินก็อยู่อย่างนั้น ยังเก่า คิดทุกคราวก็อาจหวั่นไหว
ใกล้หมดแล้วนะคะใกล้หมดแล้วนะ ใกล้หมดแล้วนะคะ โอจะเล่าอะไรฟังวันนี้โอสั่งทุเรียนมากินปกติโอจะเป็นคนกินทุเรียนที่แบบเนื้อแข็งเลยอะแบบทุเรียนที่ไม่มีกลิ่นอะเนื้อแข็งแต่แก่ นี่โอก็สั่งทุเรียนมา แบบของพี่หนุ่มมาลูกหนึ่งแล้วก็แบบของโอมาลูกหนึ่ง แล้ว ของพี่หนุ่มมาสุก ของโอก็ดันแบบนิ่มแบบนั้นเลยเธอ นิดเธอรู้ไหมว่า <laughs> ก้านยาวของฉันคือนิ่มเลยสุกเลยนิ่มแบบ
นิ่มมากอ่ะนิ่มละลายในปากเลย
นิ่มเลย นิ่มละลายในปากแบบวิปครีม ทีนี้ด้วยความที่ทุเรียน2กล่องของโอจะเป็นก้านยาวของพี่หนุ่มจะเป็นหมอนทอง สุกด้วยกันทั้งคู่ ทีนี้โอก็อยู่ในห้องคนเดียวพี่หนุ่มลงไปเอาของ ทุกคนเชื่อป่ะโอเดินอยู่ในห้องแล้วก็แบบ อะไรตายอะเหม็นอะอยู่ไม่ได้แล้วนี่จมูกไม่ไหวแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็ แบบพยายามจะให้กลิ่นมันออกจากร่างกายไปเพราะมีความรู้สึกว่าอยู่ไม่ไหวแล้วว่าแบบ เหม็นมากจน ทำยังไงดีกว่าพี่หนุ่มจะขึ้นมาพอพี่หนุ่มขึ้นมาแล้วบอกเนี่ยไม่รู้อะไรตายในห้องเหม็นมากเหม็นเหมือนอะไรมันตายไม่รู้อ่ะพี่หนุ่มบอก พี่ไม่ได้กลิ่นนะแต่พี่ลงไปข้างล่างอ่ะแล้วพี่เดินขึ้นมาเนี่ยเข้ามาในห้องมีแต่กลิ่นทุเรียน
ใช่เหม็นมากรอบเนี้ยคือกลิ่นทุเรียนเยอะมากจริง
แล้ว เท่ากับว่าตัวโอเองอ่ะเป็นคนเหม็นทุเรียนเหมือนกันนะ
ไม่น้องต้องบอกก่อนว่าน้องอ่ะเป็นคนทานทุเรียนแบบไหน น้องเป็นคนทานทุเรียนแบบแข็ง
แข็ง แข็งไม่มีกลิ่น
เหมือนทานมันแก้วอ่ะ
พี่หนุ่มไมโครเวฟ
จอดท่า ไหน สาว นี่ถ้าเกิดว่าไลฟ์ถึงตีหนึ่งของเรียบทั้งห้องเลยนะ ของ คนแก่ก็เป็นอย่างนี้หมดเลยเหรอ
25เจอกันครับซีดบาร์
อ๋อเจอกันครับเจอกันครับ
พี่หนุ่มขอสักเพลงค่ะได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอพี่นิดอัปเดตแป๊บหนึ่งนะคะ จะมีตะกร้าที่ใกล้หมดแล้วก็คือสครับตัวสครับหน้าอันนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ199 บาท สครับหน้าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่หน้าเป็นสิวเซียนสิวหัวหนองสิวอุดตันนะคะ หน้าไหม้หน้าหมองคล้ำแต่งหน้าไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้โอจะต้องขัดแหละเพราะว่า เวลาแต่งหน้านะคะเริ่มเครื่องสำอางไม่ค่อยลงหน้าแล้ว เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะขัดรูขุมขนกว้างเนี่ยต้องขัดนะคะ ข้างบนลากอะไรอีกแล้ว
ดีขึ้นไหมคะหลัง
ดีขึ้นค่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกหน่อยไหม
นั่งตรงนี้สิคะ
นอนข้างไหมนอนข้าง
โลชั่นหัวเชื้อกับสครับมีไหมคะ มีค่ะแต่ว่าวันที่19 วันนี้โอมาไลฟ์เล่นๆเฉยๆค่ะเปิดแค่3ตะกร้าจริงๆมีหลายตะกร้ามากค่ะ จริงๆมีทั้งหมดแบบ โอ้ประมาณ 7-8 ตะกร้าเลย ขัดแล้วแฟนจะคลั่งรักแบบที่พี่หนุ่มเป็นไหม คนเขาฟินกันนะที่เวลาพี่แบบ เป็นแบบไมโครเวฟ ปกติพี่หนุ่มเขาจะชอบแบบ จับหัวอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคน skinship นะ
เคยกินไหมคะ
มากๆคน skinship ฮะ ติดคนติดไหม ติด skinship
โอเค
โอเค
น้องโอสครับหน้าตะกร้าไหนคะมีตัวกับหน้าค่ะเนี่ยตะกร้าที่ขึ้นอยู่นี่เลยค่ะ ตัวกับหน้าตะเอ้ยตัวกับหน้าตะกร้า2เอ้ยตัวกับหน้าตะกร้า3ใช่ไหมคะ สครับ1กระปุกแถมสบู่1ก้อนตะกร้า1สครับ2แถมสบู่2ตะกร้า2สครับตัวสครับหน้าตะกร้า3เติมเน็ตมาดูเขารักกัน เบ่งกล้ามอ่ะเบ่งกล้าม
ไม่ได้เบ่งนะกล้ามมันขึ้นไหวเอง
สครับหน้าใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ยังเช็ดน้ำตาเหรอคะ
ใช่
อันไหนพี่ลองดิพี่ทำเสียงได้เหมือนนะ
ฉันเป็นเธอ เลี้ยวมองขึ้นไม่มี ฉันเป็นคน ที่ลืมไป
อย่าเพิ่งตัดเน็ตนะคะใครตัดเน็ตเดี๋ยวไม่ได้ฟังเสียงนะคะ ขอเห็นจะได้นอนหลับ
ฉันคนเดิม
จุดหัวนะ
ที่ <laughs> เกือบแล้วเกือบหลงกลแล้วไง
อยากฟังเพลงเอาเพลงอะไรดีคะ
อีกนานไหมเธอจะรักอีกนานไหมที่เธอจะแค่หรือฉันควรยอมแพ้ตอนนี้เลยหรือเปล่า อีกนานไหมที่เธอจะมองเห็นอีกนานไหมที่ฉันจะได้เป็น คนสำคัญ ในหัวใจของเธอนะ ใจฉันน้อยอีกนานแค่ไหน
ทุกคนรีบกดนะคะ ตอนนี้สครับ ตัวสครับหน้าใกล้หมดแล้วนะคะ สครับตัวสครับหน้าตะกร้า3เดี๋ยวตะกร้า3จะหมดก่อนละ ตะกร้า3จะหมดก่อนแล้วนะคะ ตะกร้า 3 จะหมดก่อนแล้วนะคะ
มันเบี้ยวสิ แต่นั่งอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม ถ้านั่งอย่างนี้ดีกว่าพี่จะเป็นประกอบ มันไม่เมื่อยใช่ไหมล่ะ พี่จะบอกว่าจริงๆเวลาไลฟ์สดต้องปรับโซฟาให้เป็นอย่างนี้เพื่อให้มันนั่งตรงๆไม่งั้นมันปวด กี่ครั้งที่บอกหัวใจพอ กี่ครั้งที่บอก
เขาบอกว่าขอเพลงหยุดหายใจ
หัวใจ พอ หยุดหายใจง่ายกว่า หยุดหายใจหยุดหายใจคืออะไร
ตาย
ไม่เดี๋ยวหยุดหายใจ
หยุดหายใจง่ายกว่าไหมหรือเปล่า
ให้หยุดรักเธอทำอย่างไรให้หยุดหายใจยังทำง่ายกว่า หัวใจฉันมีปัญหาไม่ยอมเชื่อฟัง
นาฬิกาคนละกัน
เธอไม่รักก็ไม่เป็นไรแค่อยากรักใครจริงสักครั้ง ถ้าหากจะต้องผิดหวัง ก็ดีกว่ารักและเธอไม่รู้
เพราะทุกเพลงใช่ค่ะเพราะทุกเพลงเลย
วันนี้แสงดูนูนูอ่ะเขาบอกใช่ป่ะที่อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้มันไกล
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ในคอนโดอันเนี้
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ยโอไม่ได้มีไฟแบบ ไม่ได้มีเซตไลฟ์สดอะไรเลยอันเนี้ยเป็นไฟเพดานปกติเลยค่ะ
พี่ว่าความนัวมันมาจากอินเทอร์เน็ตด้วย เน็ตเรามันไม่ใช่ 5G
แล้วก็อาจจะเป็นเน็ตด้วยนะคะ
อืม
อันนี้เป็นไฟห้องปกติเลยค่ะไฟคอนโดไฟเพดานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนโอมาไลฟ์เองแบบ ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะคะ
ฉันก็คงไม่มี
พี่นิดอัปเดตมาแล้วนะคะ อัปเดตมาแล้วนะคะตะกร้า2กระปุกใกล้หมดแล้วนะคะ ตะกร้านี้ใกล้หมดแล้วจะหมดที่ใครเอ่ยรีบกดนะคะ2กระปุกแถมสบู่2ก้อนนะคะ2กระปุกแถมสบู่2ก้อน230บาทจะหมดที่ใครจะหมดที่ใครนะคะ สรรพคุณตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ผิวแห้ง ผิวดำแดด ผิวแห้งกร้านผิวสองสีผิวทางม้าลายสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะหรือเป็นรอยคล้ำรอยดำรอยคราบขี้ไคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวใสผิวออร่านะคะที่สำคัญตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะสครับของโอแตกต่างจากสครับตามท้องตลาดทั่วไปก็คือตัวนี้ใช้ได้ทุกวันเนื้อละเอียดไม่บาดผิวนะคะใช้แทนสบู่ได้เลย คนขยันอยู่ที่ไหนก็ทำงาน เยอะมากมีครีมอาบน้ำกันยุงไหมคะ ครีมอาบน้ำกันยุงตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าโดนยุงกัดแล้วมีรอยยุงกัดรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ช่วยนะคะ <laughs> ทำไมสวยกว่าชาวบ้าน ตะกร้านี้ใกล้หมดแล้วนะคะ2กระปุกแถมสครับ2นะคะเอ้ยสครับ2แถมสบู่2ใกล้หมดแล้วนะคะ หลังคลอดใช้ได้ค่ะตอนตัวนี้นะคะหลังคลอดใช้ได้คุณแม่ตอนท้องก็ใช้ได้นะคะ ตอนตั้งครรภ์ใช้ได้นะคะ คนท้องใช้ได้ค่ะคนท้องใช้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รีบกดสั่งนะคะ160บ้านสุดท้ายค่ะ160บ้านสุดท้าย